ุุยยเฮ้ยเอ็นเจเข้าเรื่องสักทีเถอะน้องโอ้เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพวกเราชิคกี้เอ็นเจยังฮู้และในวันนี้พวกเราจะมาเล่นต้อนหากันใช่แล้ว โดยที่กฎกติกาวันนี้นะเอ็นเจความสามารถของพวกเราคือ,คอการที่เราสามารถหดตัวเล็กและขยายตัวใหญ่ได้ยังไงล่ะ แล้วแล้วแล้ววันนี้ใครจะเป็นคนซ่อนใครจะเป็นคนหายอย่างนั้นเหรออืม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 นั่นสินะเป็นคําถามที่ดีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันองั้นฉันขอเลือกแล้วกันฉันขอใช้์คนที่เตี้ยกว่าเอาเอาคนที่เตี้ยกว่าได้สิ์อย่างนั้นเหรออ๋อใช่แล้วทาไมยังไม่ได้โอ้ยอย่างงี้ฉันก็ไม่มีวันได้เลือกก่อนนะสิก็ใช่สิจริงจริมันก็ไม่มีความเท่าเทียมกันระหว่างชายหญิงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องส่วนสูงก็เหมือนกันอะไรก็ได้อย่างงี้ก็ได้เหรอโอเคโอเคไม่เป็นไรงั้น lady first ฉันให้เธอเลือกก่่ออนนนลวกัาเเธจะป็ค หรือเธอจะเป็นคนซ่อนงั้นฉันขอเลือกฉันจะเป็นคนเอ่อคนคนซ่อนละกันโอเคโอเคอเธอสามารถใช้ความสามารถหดตัวหรือขยายตัวได้นะใช่แล้วโอเคแต่ว่านะฉันคิดว่าเธอไม่ต้องใช้ความสามารถหดตัวหรอกเพราะยังไงเธอก็เตี้ยอยู่แล้วน่ะเอ็นเจอะไรนะอ,อะไรอนะชิคกี้เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปะไปิดตาแลนะ้วเธอไปซ่อนโอเคไหมก็ใจแล้ว เอาละปิดตาในบ้านนี้แล้วกันนะน้อยแน่เจ้าชิกี้ดันมาว่าฉันเตี้ยซะได้เห้ยแล้วฉันจะหาที่ซ่อนที่ไหนดีล่ะเนี่ยอืมในเมื่อความสามารถของฉันก็คือสามารถพดหรือขยายก็ได้งั้นเอาเป็นว่ารอบแรกฉันจะเอามือให้ชิกกี้ก่อนกันแล้วกันเอาเป็นว่าฉันจะแอบตรงนี้แหละก็เนียนอยู่นะฉันคิดว่าฉันน่าจะปรับสเกลลงมาให้เหลือสักประมาณ0ูนจเป็นยังไงล่ะฮ่าเอาล่ะ ตอนนี้ก็เนียนสุดๆรับรองว่าชิคกี้ไม่มีวันหาเจอแน่นอนเอเอาล่ะชิคกี้ฉันพร้อมแล้วพร้อมแล้วอย่างนั้นเหรอเอ็นเจโอเคถ้าอย่างนั้นฉันเริ่มหาเลยนะอย่าลืมล่ะก,กฎกติกาก็คือห้ามออกจากหมู่บ้านนี้เข้าใจไหมเข้าใจแล้วนางรับรองไม่หาไม่เจอแน่นอนเออไอเธอซ่อนอยู่ในหมู่บ้านนี้จริงๆใช่ไหมอโอไยก็แน่นอนอยู่แล้วสิเออดูๆไปแล้วเนี่ยมันยากกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ยเพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ย มีของเต็มไปหมดเลยทั้งทุ่งนาแล้วก็ที่ขายของเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้ฉันเห็นวิลเจอร์ตัวนั้นมันเดินไปมองอะไรสักอย่างนะฮะนายก็คิดมากหรือเปล่าวิลเจอร์มันก็มองไปทั่วนั่นแหละโถเอ้ยอ๋อนั่นสินะสงสัยฉันคิดมากไปเองแต่ว่าตรวจสอบสักหน่อยค็ไม่เป็นใบนะ มื่อกี้นี่เลเวเรจ์มันเดินมามองตรงนี้น่ะเอ็นเจยังงั้นเลยฉันคิดว่านะการที่ใช้ความสามารถหดตัวแล้วก็ขยายตัวได้เนี่ยสิ่งที่โกงกว่านั่นก็คือการหดตัวยังไงล่ะเ,ออเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าเธอจะต้องหดตัวเป็นสิ่งของเล็กๆแน่นเลยนะออออชิคกี้ฉัน,น่าจจะหดตัวไปก็ อะไรอ่ะเอ็นเจฮะอ๋อไม่มีอะไรฉันจะไปโหดตัวเป็นของที่ขนาดเล็กเท่าตัวเองทําไมกันเล่าเดี๋ยวนายก็ล้อเลียนฉันนะสิเอ๋ที่ว่ามันก็จริงแฮะเพราะยังไงตัวเธอก็เตี้ยอยู่แล้วเน่ะใช่ไหมล่ะเธอเอ้ยลงไปหาแถวระคังดูสิระคังเหรอเออเดี๋ยวนะเธอรู้ว่าฉันอยู่ตรงระคังนั่นหมายความว่าเธออยู่แถวนี้สินะะ๋อไม่อยู่คิดมากไม่เมไม่เมย์ฉันไม่รู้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 เอ้ยอยู่ไหนกันล้ะเนี่ยเอาล่ะไม่มีเวลาไม่เยอนแล้วนาเชกกี้เอ้ยนี่มัน ยากกว่าที่คิดแฮะแต่ฉันมั่นใจว่าเธอจะต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลยเพราะว่าเธอเห็นฉันแน่โอ้ยฉันก็แบบว่ามีตาทิพย์ยังไงเราตาทิพอะไรล่ะเธอต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยอะฮ <c oughs> ่าๆจางไฮก็หาไม่เจอเฮ้ยเอาแหละถ้าเมื่อกี้นี้การสันนิฐานของฉันถูกต้องเลยก็วิลเลนเจอร์เนี่ย,ยจะชอบมองผู้เล่นอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะฉะน,นั้นจะเอาม่อกี้กนายพาใครมาน่ะ เล่นขี้โกงนี่นาเกือบจะไม่ยุติธรรมแล้วไม่ล่ะดีนะว่าสวรรค์น่ะไม่ลงทันฉันไรไม่ได้หรอกฉันว่ายังไงเวเลเจอร์ก็ต้องช่วยฉันหาเอ้ยชิคกี้ทำไมนายถึงขยันขนาดนั้นเฮ้ยนี่ไงนี่ไงอะไรอ่ะเหมือนเวเลเจอร์มนกระโดดกระโดดอะไรสักอย่างน่ะกระโดดอะไรอ่ะเวเลเจอร์กำลังมองเทียนอยู่ไหนเอ็นเจ ไม่มันเขาก็แบบว่าไมเดเจอร์เขาก็มองเฉยๆโอ้ยวาไฟว้าวาฟเอี่ยฉันว่าไม่ใช่แล้วแหละเอ็นเจมันแปลกมากเลยนี่ฟิลเหมือนวมเลเจอร์พูดว่าโอ้ยโอ้ยแทงเทียนนี่มันมนไม่มีอะไรอยู่นะเห็นไหมล่ะโธ่มันก็มองแล้วก็ไปนะฉันเจอได้แล้วเอ็นเจแย่แล้วสิฉันลืมเอาอาวุธออกมาเอ้าแย่แล้วสิหายไปไหนล่ะเห็นแล้ว ฮัลโหลเอ็นเจเธอจะไปไหนของเธอนะ่าฮะชิคกี้ฉันตัวเล,ล็กแต่ฉันวิ่งชา้าอ่องั้นเหรอไอทนาติกฉันไม่โดนอยู่ดีหรือเปล่าละ่ะง่าฮหยุดด่าเอ้อยทำไมตัวเล็กมันวิ่งได้ล่ะเนี่ยฮะเอ็นเจอ่ะจะไปจุ๊บจ้าวเลยบอกเลยชิคกี้จังไห้นะกากาไม่เจอจะหนียดละเอ้เอ็นเจเธอแพ้เฝ้านะแบบเนี้ยเธอรู้ไหมเฝ้ายังไง าก็เธอไม่ได้เปิดโหมดเซอร์ไวนลนนะฉันก็ฆ่าเธอไม่ได้นะสิอ no, ๋อเหรอแมนลืมไปถือว่าเกมนี้ฉ <uh ันชนะกันแล้วกันนะเฮ้ยได้ท uh ี่ไหนก็เล่าฉันหาเธอเจอนะกันนายคิดโกงน้นเล่นเอาวีลเจอร์มาพิสูจน์นี่นะเฮ้ยเขาเรียกว่าเทคนิคน่ะเทคนิคอ้ยฉันแพ้แล้วเลยใช่แล้วใช่แล้ว เอาแหละชนะหนึ่งสูรและเอ็นเจแล้วถ้าใครชนะถึง3ก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะเข้าใจไหมเข้าใจแล้วเอาแหละเธอไปซ่อนต่อเลยเดี๋ยวฉันไปปิดตาก่อนนะโอเคไอเอาแหละแล้วรอบหน้าอย่าลืมเปิดโหมดเซอร์ไวเบลดเวอละน้อยเข้าใจแล้วนะโอเคโอเคน้อยนะ่เมื่อกี้ดันพลาดซะได้ส่วนฉันจะลืมเปิดเซอร์ไวเบลเหมิดเหมิดเหมิดและฉันก็ดันลืมเปิดเซอร์ไวเบลโหมดบ่ เมื่อกี้ดนันพลาดซะได้แล้วฉันก็ดันลืมเปิดเซอร์ไวโบบอกซะด้วยสิเอ็นเจลิ้นเธอเป็นอะไรทำไมถือพูดไม่ได้อนะ่ะฮะอย่าแช้าได้ไหมเนี่ยโธรเอ,อ้ยฉันพยายามจะพูดอยู่นั้นเนี่ยไม่ตายเธอเซอร์ไวโบเมื่อต่อไปฉันจะไม่ลืมเปิด หมดเอาชีวิตหลอดแล้วล่ะโอเคพูดภาษาไทยก็ได้ใช่แล้วล่ะรอบนี้ฉันไม่พลาดแน่ชิคกี้ฝากไว้ก่อนทนาเอาล่ะรอบต่อไปที่ฉันจะไปแอบนานๆไม่มีวันหาฉันเจอแน่นอนเยี่ยงนั้นเหรอเอ็นเจ้ใช่แล้วเอาล่ะรีบๆซ่อนเถอะนะ อาจจะยากไปหน่อยสาหรับนายนะแต่หวังว่านายจะเข้าใจฉันแล้วกันนะแต่ว่านะเอ็นเจชัยชอบเล่นขี้โกงอะ่ะห้ามโกงนะรอบนี้เข้าใจไหมไ<ฟ>ซ่อนกันในหมู่บ้านนะซ่อนในหมู่บ้านอย่างนั้นเหรอใช่แ,แล้วนี่ถือว่าเรียกในหมู่บ้านไหมเนี่ยโอ้มีบ้านอยู่ตรงนั้นอ่ายังอยู่ในหมู่บ้านโอเคถ้ายังอยู่ในหมู่บ้านอยู่ก็โอเคละโอเคเอาละงั้นเดี๋ยวฉันขอเปิด เซอร์ไบเวอร์เมิดก่อนแล้วกันนะเซอร์ไบเวอร์โหมดไม่ใช่เมิดนั่นแหละนะฉันพร้อมแล้วด้วยชิกี้หาได้เลยอ้าเดเกิดอะไรขึ้นไหนเอ็นเจอไม่มีอะไรหูฝาดแล้วล่ะไม่มีอะไรอ้าเฮ้ยอะไรของเธอละเดี่ยฉันยังไม่ได้เริ่มหาเลยนะโอ้โทษทีเฮ้ทำยังไงละเนี่ย เอาหละฉันเตรียมอาวุธมาแล้วรอบนี้ฉันจะใช้ขวานเฉาะหัวเธอเลยเอ็นเจโฮ้จะเฉาะหัวฉันเลยยังงั้นเหรอใช่แล้วแหละเอาแหละฉันว่านะการแข่งขันนี้มันค่อนข้างยากไปสำหรับคนหาน่ะเพราะฉะนั้นเธอช่วยใบ้หน่อยสิว่าอยู่แถวไหนอ่ะเอาเป็นว่าฉันอยู่ในที่มืดและเงียบสงบเฮ้ที่มืดและเงียบสงบในหมู่บ้านเนี่ยนะใช่แล้วถ้ามืดและเงียบสงบเนี่ยมันจะมีอยู่กี่ที่กันล่ะเฮ้อะไรอ่ะเอ็นเจเธอถามให้ฉันสงสัยนะเนี่ย เอ๊มืดแล้วเงียบสงบอย่าบอกนะว่าเธออยู่ในบอ่อนี่นะเฮะ้ยว่าเชื่อป,ป้าใชัยหรือเปล่าไม่มีฮะมืดแล้วเงียบสงบหมายความว่าอย่างไง่ะเนี่ยไม่พออาอาฉันใบให้หน่อยก็ได้นอกจากจะมืดแล้วเงียบสงบแล้วนะมันยังมีแร่ธาตุมากมายด้วยนะแร่ธาตุมากมายเหรอแร่ธา,า,า,าตุนี่หมายถึงแบบว่าพวกว,วิตามินอะไรพวกนี้หรือเปล่าพูดผิดพิดผูดแผลผดผืชผักหรือเปล่าเนี่ยแร่ธาตุเราไม่ได้หมายถึงพืชหรือผักแต่หมายถึงแร่ ยังไงเราพวกแร่อะไรพวกเนี้ยอ๋อเอ๊ะเดี๋ยวนะแร่อย่างนั้นเหรอที่นี่มีแบล็กสมิธหรือเปล่าเนะ่ถ้าอยู่ที่บ้านแบล็กสมิธอย่างนั้นหรอเอ็นเจ้เฮ้ยถ้าพูดขนาดนั้นมันจะเรียกใบไม่เล่าโถเอ้ย,อยแต่ว่านะที่ฉันดูดูแล้วเนี่ยหมู่บ้านนี้มันไม่มีแบล็กสมิธนี่นะเฮ้ยเอาเข้าจริงๆริในหมู่บ้านนี้มันใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ยโอ้อเดี๋ยวนะ ที่มันแบล็กสมิธหรือเปล่าแร่ธาตุอะไรของเธอฉันหาไม่เจอเอ็นเจลองคิดดีๆีสิชิคกี้ที่ไหนกันน้าที่มันมีแร่ธาตุมหาศาลน่ะฉันไม่รู้นะเอ็นเจงั้นฉันจะใบให้อีกหน่อยก็ได้ทางเข้ายังกับทางรับแหล่ทางเข้ายังกับทางรับแหล่อย่างนั้นเหรอโอ้โหงงชะมัดอ๋อเดี๋ยวนะโออะไรอ่ะมพูดมันเจออะไรสักอย่างแร่แร่แร่ใช่ไหมอโอใช่โอ้โหฉันว่าฉันพอจะรู้แล้วแหละเอ็นเจหมายความว่าไงอ่ะ ทางเข้าอย่างกับทางรับแลโอ้โหชัดเจนเลยแร่ธาตุมหาศาลสินะเฮ้ยเฮ้ยนายก็จะแกงเกินไปแล้วอย่าบอกนะว่านายรู้แล้วว่าฉันอยู่ที่ไหนอะถ้าเธออยู่ตรงนี้จริงๆอะนะฉันคิดว่าเธอโกงแล้วแหละมันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี่นะเอ็นเจไม่อยู่ในหมู่บ้านได้ยังไงมองไปยังเห็นหลังหนึ่งอยู่เลยอะ่ะโอ้โหอ้ออสแสดงว่าชัดเจนเลยอยู่แถวนี้สินะอ,อะไรอะไรนี่นายหลอกถามฉันนี่นะ หายช่วยไม่ได้นี่นะมันก็ต้องหลอกถามกันไม่งั้นฉันก็หาไม่เจอหรอกไม่ยุติธรรมเลยที่ม,มืดๆเพราะฉะนั้นอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้อยู่ไหนกันนะเออถึงจะบอกแบบนั้นก็เถอะว่าแต่จะเข้าไปในถ้ำลึกไหมอืมฉันหรอฉันก็ไม่ได้ลึกมากหรอกมาจากที่ร่วงลงมาก็เจ็บอยู่ฮ <c oughs> อย่างนั้นเองเหรอเมื่อกี้นี้ฉันหลอกถามเธอนะ่ะว่าเข้าไปในถ้ำลึกหรือเปล่าเธอตั้นตอบฉันหะเอนเจ้ไล่เจ๊อะไร นี่ไงเอ็นเจฉันเจอแล้วไยใชที่ไหนเล่านั่นอาจจะเป็นก้อนขนอะไรสักอย่างหรือเปล่าอ่ะแหมนอนเนียนอย่างกับฉันจะไม่เห็นนะเอ็นเจเหรอย้ายย้ายอยู่คนฉันจุกฉันจุกแกจะวิ่งไวแล้วด้วยเห็นไม่น่าจะเป็นแอนแมนไฟรู้หรือเปล่าหายไปไหนแล้วเอ็นเจย่ย เอ้แกจะกระโดดยังไงอ่ะมันขี้โกงจะมันเลยเหมือนกับว่าปิดประตูตีหนูอย่างนั้นแหละก็ฉันกระโดดไปสูงนี่นะไครก็เธอดันล่วงลงมาเองนี่ช่วยไม่ได้นี่นะเอ็นเจไว้แนวในขี้โกงไงกี้กี้ในหลับตายข้างหนึ่งไม่ได้หรอไม่ได้แล้วแหละลาก่อนนะเอ็นเจไปเกิดใหม่ซะหยอกไอ้ย่แล้วสิอ้ยโอ้เจ้าฟัอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหฮ่าเอ็นเจเธอคิดว่าเธอจะหนีฉันรอดอย่างนั้นเหรอลงมาก็เจอทางตันแล้วเนี่ย โอ้ยตียากชะมัดเลยอ่ะตัวกระติ๊ดเดียวอ่ะตามไรที่นายตีฉันไม่ได้ฉันก็ยังชนะนะไฟง่ายโอ้ยเลยจะวุ่นไล่แก๊บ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 ไม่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 จะตายไม่ได้โอ้ยโอ้ยตายโอ้ยตียากชะมัดเลยฮะไล่โอ้ยน้ำน้ำเฮ้ยขี้โกงนี่นะเอ็นเจอ่าจะฝุกอเฮจะหย่าแล้วสิเออไอ้ตันโผไปอีกฝั่งหนึ่งซะได้ไหลไปแล้ว หน่อยน่เอ็นเจเธอไม่รอดแน่เฮ้ยวิ่งเร็วชะมัดโอ้ยอออ้้ยหน่อยแน่เอ้ยตีไปโดนแย่แล้วแบบนี้หมดเวลาแน่นอนหมดเวลาแน่เลยเอาแหละฉันจะอยู่ในรูกับเธออย่างนี้แหละจนกว่าฉันจะตีโดนอะ ลูกพจุิตอาป้าป้าอาฉันไม่ต้องตีเธอก็ได้เอ็นเจนี่แน่ฉันตีไม่โดนฉันก็ขุดเธอลงไปโดนลาวาซะเลยฮ่าฮ่าเรียบร้อยฉันชนะตาที่สองไอพวกชอบลังแกเด็กเฮไอเธอปิดกดตั้งแต่แรกแล้ว่ะเอ็นเจเธอออกมานอกหมู่บ้านนะเอาหละเอ็นเจตอนนี้ฉันก็ชนะสองศูนย์แล้วนะถ้าฉันชนะอีกแค่ครั้งเดียวนั่นหมายความว่าฉันชนะในวันนี้ แล้วฉันจะไม่ชนะเลยหรือไงเนี่ยไอ้ตายเหอะทำไมรู้สึกมันมันไม่ยุติธรรมเลยอะเหมือนว่านายโกงฉันยังไงก็ไม่รู้สิไหนฉันไม่ได้โกงนะเธอนั่นแหละใบเยอะเกินไปเอาก็นายถามฉันอะก็ฉันหลอกถามยังไงล่ะไม่รู้ไม่ชี้เอาแหละฉันไปปิดตายรอบหนึ่งแล้วกันไปก่อนได้เอาอย่างนั้นก็ได้รอบหน้าฉันไม่พลาดแน่เอาแหละจะพร้อมก็บอกแล้วกันเอ็นเจได้เลยเอาละทุกคนเมื่อกี้ฉันก็เหมือนจะเลอใบเยอะไปหน่อยแต่ว่ารอบนี้นี่แหละในเมื่ ตัวเล็กแล้วมันไม่ช่วยอะไรแอบไม่เนียนงั้นฉันก็จะทําสิ่งตรงข้ามนั่น<ะ>ก็คือการที่ฉันจะตัวใหญ่สุดๆไปได้ยังไงล่ะ <c oughs> เอาล่ะส่วนที่เหลือก็แค่ไปหาที่แอบเนียนเนียตัวใหญ่ประมาณนี้พอหรือเปล่านะ <c oughs> ฉันรู้สึกว่าประมาณนี้อยากจะยังไม่พอใหญ่กว่านี้อีกดีกว่า <c oughs> ชิคกี้จะได้นิดว่าฉันน่ะเป็นสิ่งก่อสร้างยังไงล่ะ <c oughs> ไม่ใช่คน <c oughs> เรียบร้อยเอาลทุกคนมาลอลุ้นกันเลยว่าเจ้าชิกกี้น่าจะรู้ไหมว่าฉันตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะพร้อมแล้วบอกเลยว่ารอบนี้ฉันตัวเล็กจนนายดูไม่ออกเลยล่ะอ๋อพร้อมแล้วอย่างนั้นเหรอเอ็นเจอ๋อถ้าพร้อมแล้วงั้นฉันหาเอ็นเจเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะฉันฉันน่าจะตัวเล็กจนนายด่าดูไม่ออกเลยล่ะตัวเล็กจนดูไม่ออกเลยอย่างนั้นเหรอ อ๋อเออเธอช่วยใบ้หน ok? ่อยได้ไหมเธอช่วยใบ้หน่อยได้ไหมอะเอ็นเจใบอะไรยังงั้นเหรอใบว่าเธอเอไปซ่อนอยู่ตรงไหนเหรออ๋อได้เลยฉันน่าซ่อนอยู่ในที่ที่ไหนน่าจะหายากที่สุดเลยล่ะย่างงั้นเหรอแถวนั้นเธอเห็นอะไรบ้างอะ ฉันรู้สึกว่าฉันเห็นทุกอย่างเลยอ่ะเห็นนายด้วยหน่อยแหละเอ็นเจนี่เธอล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยนี่แน่เฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่มันวิ่งเร็วเกินไปเปล่าวะฮะนี่แหละข้อดีของตัวใหญ่แต่จริงก็มาตีฉันสิโอ้เดี๋ยวนะเอ็นเจแล้วไปแอบแบบนั้นมันจะไปเนียนอะไรเล่าโอ้ยทำยังไงได้ล่ะฉันไม่มีทางเลือกนี่นาแล้วฉันน่ะยังไงก็วิ่งตามเธอไม่ทันเพราะฉะนั้นนะนะเฮ้ยไ้ยจิกกี้นี่ไงล่ะเอ็นเจเฮ้ยเสียงของปืนเฮ้ยจิก <łość> เกินอะไรล่ะเธอตัวใหญ่เกินไปแล้วนี่แน่อะไรมันใหญ่เกินไปตัวฉันเนี่ยไม่นานเลย เออ,อนี่ละเอ็นเจเรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวนะไข่ที่อยู่ในตัวเธอเมื่อกี้นี้มันหล่นมาด้วยแล้วมันฟองใหญ่ชัดเลยอ่ะโอ้ยจริงเหรออย่างนี้กินได้ทั้งหมูบ้านเลยนะเนี่ยเอ,อ้ยเอาแหละรอบนี้ฉันก็ชนะอีกตามเคยเละเอ็นเจเอ้ยทำไมทุกอย่างมันถึงไม่เป็นใจเลยอ่ะทําไมฉันแพ้อย,อยู่เรื่อ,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 อยเลยล่ะเนี่ยเอ้ื่อยก็เพราะว่าเธอซ่อนแบบแปลกๆอย่างนั้ล่ะตัวใหญ่ขนาดมันจะเป็นเนียนอะไรลูกก็ทําไมล่ะเอยมันไม่เนียนตรงไหน ่ำไมเขาใจอ่ะเห็นแล้วก็นึกว่าตึกนะก็นานแล้วทำไมนาะยถึงไม่คิดว่าฉันเป็นตึกเราแล้วตึกอะไรหน้าตาเหมือนเธอแล่าห ตึกต, tamam ตึกตตึกตึกโตโตเจ้เจเจ๊เจ้เฮ้ยจบกันไปแล้วนะครับเป็การแข่งขันในวันนี้ทุกคนยถึงฉันจะแพ้ก็เธอแต่ว่ารอบหน้าถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์เยอะๆแล้วก็ฉันจะเป็นค้นหาบ้างรับรองเลยว่าพวกเราจะได้มาเอาคืนชิคกี้ไปด้วยกันกับฉันเลยนะโอเคโอเคถ้าอย่างงั้นสาหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะกดไลค์เยอะๆเลยนะรอบหน้าจะได้มาเล่นกันอีกก็ใช่แล้วเอาแหละพวกเราขายพวงกุญแจชิคกี้อนเจออยู่ที่เพจ เฟซบุ๊กด้วยนะให้ชอบก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยล่ะอไปอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะผมกุญแจแสนหนาลัางเอาแหละไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม4มงเย็นนะครับทุกคนอวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนบายบายไปดีกว่ารอบหน้าถึงตาฉันแน่เจอกันครับทุกคน